ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาดู ร้านนะครับในตลาดถนนคนเดินหล่มสักนะครับผม
ร้านอะไรคะ
อันนี้คือร้านน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะครับI am จุ้ยนะครับผม ครับซึ่งเป็นร้านขายน้ำผลไม้สกัด 100% นะครับผม โดยไม่ใส่น้ำแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับผม นี่นะครับก็คือวิธีการทำนะครับผม อันดับแรกก็จะทำน้ำอะไรนะครับ
ซุปเปอร์แครอทค่ะ
ซุปเปอร์แครอทนะครับผม ครับ แล้วอันนี้ก็คือ ผักอันนี้คือผลไม้นะครับผม ซึ่ง ล้างมาอย่างดีนะครับผม ล้างทั้งหมดนี่3น้ำนะครับผม ผ่านการล้างทั้งหมด3ครั้งนะครับแล้วก็ใส่นะครับเบกกิ้งโซดานะครับผม
แล้วมาถ่ายตอนเปิดน้ำออก เนี่ยตอนเปิดน้ำออก
เดี๋ยวจะให้ดูตอนน้ำออกนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นการแยกกากออกมานะครับผม นะครับแยกกากออกมาโดยเป็นการบีบคั้นน้ำออกมานะครับ จะไม่ผ่านใบมีดนะครับผมเลยจึงทำให้วิตามินซีนี้ยังคงอยู่ 100% นะครับผม
น้ำผลไม้ค่ะ ค่ะ
ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม นะครับ
คัดใหม่ๆเลยนะคะ
ก็จบการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้นะครับ